สวัสดีครับผมช่างรัชพลนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมการติดตั้งครอบซ่อนรางน้ำนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านบนนะครับ ว่าเราใส่แบบไหนเราทำงานลักษณะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ครอบซ่อนรางน้ำนะจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ที่ผมทำอยู่ แล้วครอบเราที่เราสั่งมานะสั่งพับมา
ตรงไหมพี่
ตรง
พี่ใจได้ไหม
ซ่อนรางน้ำก็คือลักษณะประมาณนี้ เราสั่งมานะครับ ตัวนี้สั่งจากโรงงาน แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะอยู่ในลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยครอบเรา ตอนนี้เราพับฉากลงมานะนี่ สวยงามนะครับนี่ ตรงนี้15 เซนตัวนี้3 เซน3 เซนนะตัวนี้5 เซนนะครับ ตรงนี้3สั่งได้นะครับครอบพวกนี้สั่งให้โรงงานพับได้เลยนะครับ เราก็วาดทรงวาดอันนี้ไปนะเราก็สั่งพับเอานะครับมานี้นะครับครอบซ่อนรางน้ำนะถ้าเสร็จงานยังไงเดี๋ยวผมถ่ายรีวิวอีกรอบนึงนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ